หากรถยนต์ที่คุณรักเป็นรอยด่างจากน้ำฝน หรือมีคราบฝุ่นละอองเกาะฝังแน่น และรถยนต์ที่คุณรักเกิดริ้วรอยจากการขับขี่ในชีวิตประจำวัน อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนี้มารบกวนใจ ให้เราเป็นคนดูแลรถคุณ เราคือผู้นำในการดูแลรักษารถยนต์ ด้วยนวัตกรรมการเคลือบสีรถยนต์ M188 เมกไว Deep Crystal Coating ที่จะเพิ่มความเงางามให้รถคุณ และอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า การเคลือบสีที่มีในท้องตลาด ที่ C-cube Automotive ศูนย์เมกไกว สามกองภูเก็ต เปิดทุกวันตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 18:30 น.สนใจติดต่อ 085-046-0460 หรือ 076-236-893-4 เพราะคุณคือคนสำคัญตลอดมา และจะสำคัญตลอดไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้าน C-cube Automotive ศูนย์แม็กไกว สามกองนะคะ วันนี้เนื่องในโอกาสที่ร้าน C-cube Automotive ของเราครบรอบ 5 ปี เราเลยจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้กับลูกค้าเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วก็คืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ โปรโมชั่นตัวแรกจะเป็นโปรโมชั่น M188 แม็กไกว Deep Crystal Coating นะคะ หรือที่รู้จักกันในนามว่าเคลือบแก้วนะคะ การเคลือบแก้วนี้โปรโมชั่นของเราจะมีการ maintenance เพิ่มขึ้นนะคะ จาก 12 ครั้งเป็น 22 ครั้งนะคะ แล้วก็จะแถมของแถมมูลค่า 12,000 บาทนะคะ นอกจากนี้ยังมีกล่องทิชชู่น่ารักน่ารักเป็นตุ๊กตานะคะ มูลค่า 500 บาทค่ะ โปรโมชั่นตัวที่ 2 นะคะ มีโปรโมชั่นล้างเคลือบสีนะคะ เป็น 2 ตัวนะคะ ก็คือโปรโมชั่นตัวแรกเป็นโปรโมชั่น 499 นะคะ ล้างสีดูดฝุ่น แล้วก็เคลือบสีด้วยน้ำยา Cleaner Wax แล้วก็เคลือบกระจกค่ะ ส่วนตัวที่ 2 จะเป็นโปรโมชั่นล้างเคลือบสี 999 บาทนะคะ เป็นล้างสีดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ล้างเคลือบสีด้วยน้ำยา Ultimate Wax มีการอบโอโซน แล้วก็เราแถมดับกลิ่นฟรีในรถให้ด้วยค่ะ ส่วนโปรโมชั่นตัวสุดท้ายนะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับทางร้านของเราเลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นล้างเคลือบสีในวันเกิดนะคะ เพียงแต่ในวันเกิดของท่านนะคะนำบัตรประชาชนนะคะ เข้ามายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ จะได้รับการเคลือบสีฟรีจากทางร้านของเราไปเลยค่ะ